ไอ้เรือแต่ไม่ตดใจมาตอ้นี้คุณขอไอือที่ต้องไอ้รอตตอกไอ้ต้วตอหลังต่อหลังตอหลัต่อหลังตีที่ต้องต้องตีแม่้อหัอเต็มทีอเต็ที่ทอต้วไม่ได้นจะตีใจต่อไปเองไปขอเกมตไปตแต่อสัเสยโดยไในคอลอต้นทสเทในปมันอันั้าสิบห้ตัว